สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ตอนนี้กำลังพากันข่าวเซ่เนาะพี่น้อง
จมอีหยัง
อ่า สาวเนาะทั้งสองคนนะครับเมียเนาะ เอามาเด่นเซ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ข่าวมาเฮิงนะ จริงเพิ่นก็อยากไปขี่สไลเดอร์แน่ก็เลยพาเพิ่นมาซ่ามื้อนี้เนาะ เดี๋ยว อ่ะสบายดีปะลุงเนี่ยสบายดีหรือบ่
เอาแห้ง
เอาแห้งๆว่าดังๆสิไปไส
สบายดีป่าดู
อืม มื้อนี้สิไปไส
สิไปเล่นสไลเดอร์อยู่แพนสีฟ้า
เอ้
เออ
ยเป็นจริงหมอ
คนหน่อยก็นอนเนาะพี่น้อง
นะสบายดี
รับปุ๋ยเลย
พาเที่ยววันนี้พาคนหน่อยเที่ยว
เดี๋ยวสิ พาลูกพาเมียไปหากินแนวแสบๆจะกินอิหยังและแนวแสบๆนี่กะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดปากเซ่เนาะ ฮอดปากเซ่แล้ว ตอนนี้มาแว ล้างรถเนาะพี่น้อง แม่เอาอัดเศษ
งานบักข้าว
ว้าย
งานบักข้าว
มาดีดิ
สบายดีป่ะลูกสบายดีป่ะลูก
ตื่นนอนเลยเนาะ
สบายดีป่ะลูกอุ้ยกัดคือเอ้ยเอ้ยใช่ค่ะใช่ค่ะเฮ็ดมันเฮ็ดอะไรบ้างค่ะเออเด้อมันเฮ็ดเป็น <laughs> มันเฮ็ดเป็นได้ดาวมันเฮ็ดเป็นเด้ อ่ะจ่องแล้วเพิ่น
ฮะ
จ่องโทรศัพท์แล้วอยากได้นะ <laughs> อยากได้นะเฮ็ดอิหยังก็จับนำเบิด
จับบ่ได้จับบ่ได้ จับบ่ได้
เออ คนสิได้ไปเที่ยวแพนทริปบ่บ่ล่ะ
อืม
ฮะ เวลาขี่รถนะเพิ่นชื่นๆพี่น้องบ่ยอมนอน นอนก็แบบว่าแป๊บเดียวนะตาจ่องเลย เออบ่ เออเว้านำป้าลูกบ่ล่ะฮะ คนเว้าบ่ทันเป็นนะ คนเว้าบ่ทันเป็น
ตัดภาพมาฮอดบอลแซมพีดมอเนาะ
แนมพาอัน
ที่เรียนนั่นนี่นี่บ่ ไป
ไปพามันไป
ไปไป ตอนนี้เพิ่นเข้าแล้วเนาะพี่น้อง คิง คิงคิง เอาไปเด่นอีหยังนี่ โง่ก็บ่มี คนหนึ่งหกสิบห้าพันเนาะพี่น้อง หรือว่าคนละร้อยพุ่นนะ แพงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นอยากเข้าเนาะก็ได้ให้เพิ่นเข้าซะ รถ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  <laughs> ม่วนแฮงน้ำคิงว่าม่วนแฮงเนาะ โอ้เล่นผู้เดียวก็ม่วนเนาะอู้ เล่นให้มันเต็มที่ คืนนี้ฮะ เออ ขึ้นเบิ่งขึ้นได้อยู่วะ ฮะ โอ้คักเนาะ ไอ้ น้องกิ้งดีใจอู้ขึ้นชั้นสองผู้โอ้ตอนนี้ก็ออกมาเนาะตั้งแต่บอนเนี่ยกินยังไงกิ้ง
เรื่องห้องห้องเขาเท่าไหร่
ห่อข้าวสาหร่าย
สาหร่ายห่อข้าว
ห่อข้าวสาหร่าย
ตัวเห็นอยู่ใช้ตัวขึ้น
ไม่ได้เหลือจับ
เห็นในโทรศัพท์
แซ่บบ่ล่ะ
เฮาเฮายังบ่รู้จักกินเลยพ่อแม่ยังบ่รู้จักกินแต่คือรู้จักเสย
จะเฮ็ดไผกินล่ะ
เฮายังกินบ่เป็น
เขา เป็นคือเอ็นดู
กำลังมากินข้าวพี่น้อง
กินเยอะๆนะ
กินข้าวสั่งข้าวขาหมูกับสุกี้กินตอนนี้ก็ลงมาจากห้างนะพี่น้องกินกับบริกินอิหยังสับพี่น้องเอ้ยหรือกินแต่ข้าวขาหมูจานหนึ่งครับ
สุกี้ถ้วยหนึ่ง
<laughs> เบิดไปสี่สิบพัน หัวคิงเด่นอันนั้นเบิดหกสิบห้าพันเกี่ยวมา <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิ ไปหาซื้อของกินมากินเนาะแวะตลาดพี่น้อง แม่น้ำกิ้งแวะตลาดเนาะ แวะตลาดก่อนซื้อของมากินเนาะ
จักสิซื้ออิหยังได้ไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไก่มาปิ้งเปลี่ยนจากปลาซะอยู่กันว่ามันมีแต่ปลา แค่ข้าวจี่อะล่ะ
เนี่ย
ข้าวต้มปิ้งแซ่บๆเลย หอมๆแม่ก็จะกิน
ไปไป เมื่อเมื่อ ตอนนี้เราก็ออกกำลังมุ่งหน้าเมื่อเนาะ กำลังสิออกตัวเมืองปากเซพี่น้อง ลิตรสองพัน ลิตรสองพันมาไหน ก็อันนั้นแจ้งหันซาสี่
เอาใส่ยัง เอาใส่กระสวน
ใส่กระสุนเนาะ ใส่กระสุนแต่ว่า
สับแผงหัวน้ำ
เนี่ยนะ เนี่ยเขาจะใส่สองแสนเนาะพี่เนาะ มาเบิ่งกันมาสิได้จักลิตรเนาะสองแสน สองแสนได้กี่ลิตร ติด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 นี่เห็นอยู่บ่พี่น้องเลขลิตรเนาะ สี่ห้าหก เจ็ด แปด แต่เก้าลิตร <laughs> เก้าลิตร เติม น้ำมันบางอย่างนี่สองแสน สองแสนตกเป็นเงินบาทกับ ประมาณ อันนั้น สามร้อยกับเก้าบาทนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเดทเนี่ยนี่ก็หกแสนปลายเนาะ แสนสามหกแสนสี่แหละตัวพันหนึ่งเนาะบาหก หกหกร้อยสี่สิบ บาท เออหกร้อยสี่สิบกีบต่อบาทเนาะ ประมาณนี้เดท เงินมาบาทแรกกีบเนาะ ได้เก้าลิตรพี่น้อง <laughs> ได้เก้าลิตรหนึ่ง แต่กำลังเมื่อเนาะพี่น้องซื้อของมาหลายเติบเลยจักหมอหองหมอฮอดอิหยังแม่ซื้อต่างทาง ทิ้งกันรับละ ซื้ออันนั้น ปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกเลยก็ กุ้งย่างละโลเนาะ บ่บ่น้ำเค็มบ่ได้กินเฮิงแต่ได้ซื้อให้เป็นกินซะอย่างละโลนานๆกินที่พี่น้อง กินบ่อยๆบ่บ่ได้เนาะมันแพงได้พี่น้อง <laughs> กุ้งปลาหมึกก็ ซื้อให้เป็นกินซะหมอน้ำขิงเนาะ น่ากินที่พี่น้องให้รางวัลตัวเองเนาะ แพง ไปเมื่อบัด ตัดพามาเฮือนเนาะพี่น้อง ว่าเจ้าของเขา และอีหยังแน่ล่ะ
เหยียบแล้วนะมันเป็นมาเลยไป
อันนี้เป็นหมอหอนเนาะ หมอหอนสองสูตรสือ เพื่ออีพ่อนำเนาะ
เอ็น
เพราะว่าน้ำคิง ก็แม่น้ำคิงเพื่อจะไปกินข้าวกันพ่อใหญ่มาแรงมาซื้อหมอหอนไปเฮ็ดกิน
อาเบอร์น้ำคิงในน้ำคิงเด้อพี่น้อง
ไปติดตามชมน้ำคลิปแม่น้ำคิงเนาะ
เป็นยาแซ่บๆ
ใส่อะไรยังมาตอนพ่อใหญ่เนี่ย
ได้อีหยังมาตอนพ่อใหญ่บอกได้ติ
โอ้พ่อใหญ่สร้างอีหยัง ข้าวจี้วะ
พ่อใหญ่สั่งข้าวจี้บ่ยอมปลายอมว่าง
กันนั้นก็เป็นผักว่าสอบผักถั่วเนาะหวานเนาะแล้วไก่ตัวหนึ่ง เบิดไปได้แต่ไปใส่เขาใส่หมด <coughs> หมดเป็นล้านปลายพุ่นจ้ะ
มันไปแล้วก็เบิดได้ยังแหละพี่น้องเดือนหนึ่งเขาเทื่อหนึ่งพอดี
เนาะพี่น้อง แต่น้ำมันรถก็สองแสนแหละเนาะ <coughs> กุ้งโลหนึ่งปลาหมึกโลหนึ่งว่าซั่นนะ ม่วนอยู่บ่ไป ขอบใจพ่อก่อนค่ะพ่อพาไป
ขอบใจ
เฮ็ดดีๆดิล่ะก็จะมื้อหน้าบ่พาไปอีกเด้ เฮ็ดดีๆ
ใจ
อืม หมอคน
เอาไว้ดีๆนะบ่แม่นแนวนั้น
เอาไว้ดีเอาไว้ดี
แม่ซื้อแป้งน้ำยาถูแขวให้ใหม่แล้วก็ดีใจไปอยู่ว่า
นี่เนาะพี่น้อง นานๆไปที่เขาสิกะ เอารู้ร้ายกับปึ
บ่แม่นเขาบ่ได้เฮ็ด
เบืองเงินพี่น้องเอ้ย
โอ้หอม
<laughs> เอารู้ร้ายกับเปลืองเงิน
แม่นเบิดหลาย
เอาเทื่อเดียวก็ เบิดอย่างต่ำก็ห้าหกแสนหมดแล้วอย่างต่ำ อย่างต่ำก็เป็นพันคำว่าตีใช้เงินบาทเนาะ สูงมากก็พันสองพันสองพันปลายสามพันก็ยังมี <laughs> คันว่าสิซื้อของหลายๆอะเนาะ
เออ
เป็นประเภทเสื้อผงเสื้อผ้าเกิบบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
อันเออขนาดนี้มีแต่แนวกินซื่อๆยังเบิด
อันนี้แนวกินนี่ก็สบู่สะแวง เนาะแนวจำเป็นหั้นแหละพี่น้อง
อืม
เนาะซื้อแต่แนวจำเป็นถ้า
สบู่แปรงสี
ถ้าว่าซื้อตามใจกิเลสคือเสื้อผ้าอิหยังใหม่ๆ เกิบอิหยังใหม่ๆเนี่ยโอ้ยแฮ่งเบ้อ
เห็นงามๆก็ แนมข้าง
แฮงเบิดหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องพาลูกกับเมีย
บ่อยากแนมใคร
เขาไปเที่ยวในเมืองเนาะ
ดีใจบ่ ดีใจจำไหน
ไปซื้อ สิ่งซื้อของมากินนำพี่น้อง บ่ดอนก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ
<laughs> ดีใจจำกอกเป็ด
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อเนาะพี่น้อง อู้ลืมมองเลยมองมาหัวหนึ่งเนาะ
อะไรนะบอกอีกยัง
แต่มองนี่ ถ่าย
มองไปอ่ะ
รถมองสามเส้นมองปลาหน่อยนะ ไปพี่น้องพอกันอีพีหน้า
บ๊ายบาย